ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาชม หรือว่ามา ดูการขุดสระนะครับ เป็นสระทรงคล้ายๆเลขแปดนะครับ มีตาน้ำด้วยนะครับ เป็นสระฟรีฟอร์มนะครับ ขนาดยาวนะครับพี่น้อง ตาน้ำนี่ความลึกเราขุดอยู่ที่ เมตรห้าสิบนะครับ มีน้ำออกนะครับ สระแบบนี้มันแคบนะครับ ขุดยากนะครับ ต้องเก็บมารอบเดียวเลยนะครับ คือต้องขยับรถบ่อยนะครับ ขยับรถซ้ายขวาซ้ายขวาเลยนะพี่น้อง โอ้ย การใช้ปีกขุดนี่ ไม่ใช่ว่าจะขุด ไม่ใช่ว่าจะขุดง่ายนะพี่น้อง การใช้ปีกขุดนี่เราต้อง ขุดตามองศาปีกนะครับ ชมนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราขุดแบบนี้นะครับ ปลายปีกมันจะไปโดนก่อนนะครับ เราต้องหงายบุ้งกีนะครับ ให้องศาปีกนะครับ ให้องศาปีกมันอยู่ นี่นะครับ เวลาเข้าโค้งนะครับ องศาปีกนะครับ ให้มันได้นะครับ ตามแนวนะครับ ที่เราต้องการ ถ้าเราคว่ำบุ้งกีหรือว่าหงายบุ้งกีเกินไปมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สมมติว่าเราคว่ำบุ้งกีแบบนี้นะครับ มันก็จะองศามันก็จะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเราจะขุด ให้มัน ดูเนียนจริงๆนะครับ เราต้อง วางองศา ปีกให้มันได้ตามแนวที่เราต้องการนะครับ สระแคบๆส่วนตรงโค้งตรงนั้นนะพี่น้อง ส่วนโค้งนะครับ ผมจะยื่นรถตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็เอาฟันสับเอานะครับ แล้วก็ปัด slope เอานะครับ ให้มันเป็นโค้งๆนะครับ หลุมขนมครกไอ้ตาน้ำตรงกลางก็เหมือนกันนะครับ ยื่นรถตรงกลางเอาเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ องศาปีกสำคัญนะครับ การวาง การขุดนะครับ การวางใบมีดนะครับ การวางใบมีดให้มันได้องศานะครับ มันจะเนียนนะครับ ถ้าเราไปวางแบบนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนนะครับ องศา มันก็จะเป็นรอยนะครับ เป็นรอยฟัน เป็นรอย ปักนะครับ ใบมีดจะปักลงนะครับ มันจะไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ นี่นะครับ ผมจะไล่จากข้างบนลงไปข้างล่างตลอดนะครับ จะไล่จากข้างบนลงไปข้างล่างตลอดนะครับ เวลา ทำเวลาขุดนะครับ ดูครับ ขอบบนจะเป็นเกณฑ์นะครับ เกณฑ์หลัก อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe ช่องเอิร์ธสายจกรถแมคโครซิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ